อันนี้ก็พบเอาง่ายๆเลย สวยมากค่ะ กอแรกของวันนี้ เนี่ยเห็ดนางรมสีทองนะคะ เห็ดป่าอเมริกาเนาะ สวยงาม อันนี้อ่อนกำลังดีเลยนะทุกคน เนี่ยไม่แก่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปมากเนาะ สวัสดีจ้า ตอนเช้าๆจ้าทุกคน ป่ะ วันนี้เราเข้าป่าหาเห็ดกันต่อนะคะ เห็นอยู่ไกลๆ ดอกน้อยๆขึ้นเต็มเลยทุกคนเลย ไปจ้าไป ยาวๆเลยทุกคน โอ้ คนเห็นแล้วเห็นแล้วทุกคนวันนี้โชคดีแต่เช้าเลยทุกคน เห็ดกำลังขึ้นแบบดอกน้อยๆเต็มเลยทุกคน มันกำลังพอดีเลย โอ้ยสวยมากทุกคน โชคดีอีกแล้วจ้ะทุกคนวันนี้ โชคดีอีกแล้ว โชคดีอีกแล้วนี่ เขากำลังขึ้นเลย กำลังสวยเลยจ้ะ อันนี้พอดีเลยนะคะ เก็บกินได้พอดีเลยเนาะ แต่อันนี้น้อยไปเนาะ อันนี้น้อยไปแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันโตเนาะ เราจะได้ปล่อยสปอร์ด้วยแล้วก็ แต่อันที่พร้อมที่จะเก็บได้แล้วก็นี่ทางนี้เห็นไหม อันนี้พร้อมแล้วที่จะเก็บกินนะคะ สวยมากนี่มันยาวไปถึงตรงนั้นเลย มาจ้าทุกคน เดี๋ยวเราเก็บกันจุดนี้เลยนะคะ เป็นจุดแรกเลย จุดนี้สวยเห็นไหมทุกคน เนี่ยมันขึ้นเรียงกันเนาะ ก็มีดอกเล็กบ้างใหญ่บ้างปนกันไปขวัญก็จะเก็บเอาดอกที่เขาพร้อมที่ที่จะกินได้แล้วนะเนาะ นี่อ่อนๆอย่างนี้กำลังดีเลยทุกคน สวยมาก เห็ดอ่อนๆเลยจ้า อันนี้ดึงเอาได้ไหม เนี่ย งาม อันนี้เล็กไปขวัญก็ไม่เอานะคะ ปล่อยให้เขาโตแล้วก็ ใครโชคดีมาเจอก็ จะได้เก็บไปเนาะ เนี่ยไม่เอานะคะ แต่อันนี้ขอหน่อยแล้วกันนะ อันนี้ได้อยู่ นี่ได้เนาะ ที่เหลือเอาให้หมดนะคะ อันนี้ถ้าไม่เก็บเขาแล้วก็เขาก็จะแก่เนาะ สังเกตดีๆนะคะทุกคนเวลามาเก็บเห็ดถ้าจุดไหนมันมี poison ivy อยู่ก็อย่าไปเก็บมันนะ เช็คดูให้ดีๆนะคะ ให้แน่ใจว่า มันไม่โดน poison ivy ครอบอยู่นะ ได้อยู่นะ แล้วก็ อันนี้ดึงเอาง่ายๆเลยทุกคน สวย อันนี้ล่ะ ไหนดูสิ กำลังสวยเลยจ้ะ จุดนี้ แล้วก็เหลือตรงข้างหน้า ได้ไหม มายัดอยู่ตรงนี้ กลัวจะตกขอน เห็นไหม เท้าขน ยันอยู่สองข้าง ต้องค่อยๆหมุนกล้องอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะทุกคน รวบไป มาเก็บเห็ดตอนเช้าๆได้ยินเสียงนกเสียงกาทุกคนเอ้ย สดชื่นมากๆ ฝนลงด้วย อ้าว อันนี้ยังไม่ได้ดึงขึ้นมา รู้สึกนิ้วก้อยขนมันจะคันๆนะไม่รู้ขนไป โดนอะไรไม่ได้ใส่ถุงมืออ่ะเหลืออีกหน่อยนึง เอาให้หมด อุ๊บ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ นี่ สวย เนี่ยยังเหลือดอกเล็กๆอีกเยอะนะคะ ปล่อยไว้เลยค่ะอันนี้ขนปล่อยไว้เลยให้เขาโตเนาะ ป่ะเดี๋ยวเราไปจุดอื่นต่อค่ะ จุดนี้ไม่ได้นะทุกคนเนาะเห็นไหม Poison Ivy เขาครอบงำอยู่ตรงนี้อุ้ยเสียดายมากเลย สวยมากอะตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้โอ้อันนี้ก็ Poison Ivy เต็มเลยตรงนี้ โอ้ยแล้วก็ขึ้นมาอ่อนๆอย่างเงี้ยเห็นไหม อืม ดูตรงนี้สิ อันนี้พอได้เนาะ พอได้ Poison Ivy ก็เริ่มเยอะแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันหน้าร้อนแล้วเนาะ อันนี้ล่ะดอกโตๆอันนี้ได้ไหมได้อยู่นะ อันนี้ได้อยู่ พอเอาอย่างนี้แล้วกัน ต้องปีนต้องปีนขอนไม้เข้าไป โอ้อันนี้ก็ดอก ดอกใหญ่เดี๋ยวขอหาที่วาง ถุงเห็ดก่อนนะ เอื้อมเอาง่ายๆอันนี้ มันก็ขึ้นประปรายไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ช่วงนี้ บางอันถ้ามันมุดอยู่ตรงล่างเกินไปขวัญก็ไม่เอาเนาะ แล้วก็ ตรงโน้น เดี๋ยวขวัญจะข้ามตรงนี้ไป อึ๊บ โอเค ตรงนี้ได้อยู่นะคะ ดูสิมันมามุดอยู่ตรงนี้ กลัวจะร่วงลงขอนไม้ ขวัญนั่งยองๆอยู่บนขอนไม้ หอมมากอะเห็ดสดๆทุกคน อ่ะ ล้วงเข้าไปนี่ ได้ละ แล้วก็ตรงนู้น <laughs> ขี้เกียจปีนลงไปเอา จะไปเอาไหมนะตรงนู้นนะทุกคน เนี่ย ก็สวยอยู่นะเนี่ย นี่ทุกคน ให้ดูสภาพ นั่งยองๆปีนอยู่บนขอนไม้เนี่ย เดี๋ยวขอเก็บเอากลุ่มนี้ไปใส่ถุงก่อนนะคะ อีกจุดหนึ่งข้างหน้าหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเดินเลาะอ้อมไปเนาะ โอ้ยลำบากลำบนทุกคนเอ้ย อยู่บนขอนไม้ แป๊บนึง ได้ไหม <laughs> เนี่ยถุงเห็ดก็อยู่ตรงนี้นะ นี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ อ่านี่ได้แล้ว <laughs> ดอกงามๆ สวย มีอีกไหมอะ นู่นต้องข้ามไปฝั่งตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวขวัญจะ ข้าม กระโดดข้ามคลองตรงนี้ไปเนาะ อึ๊บ ไป เดี๋ยวข้ามไปอีกฝั่ง กลัว กลัวขอนไม้จะหักอะ ถ้าหักนี่ขอนร่วงลงไปแน่ๆเลยเนี่ย ได้ดอกเล็กมาดอก เหมือนคันมือไงไม่รู้ขวัญ เดี๋ยวต้องเอาถุงมือมาใส่แล้วทุกคน อันนี้ก็ได้อยู่เนี่ยเห็นไหม นี่ ยาวๆเลยนะคะทุกคนคลิปนี้ขวัญ เปิดกล้องยาวๆเลย เดินหาเห็ด ตรงนั้นขวัญไม่มุดเนาะ โอ้ไปดูตรงนั้นทุกคน ทุกคนทุกคน อันนี้ก็พอบเอาได้ สวย ตรงนี้ล่ะ สวยกำลังดีทุกคนเนี่ย ฝนมันตกใหม่ๆเนาะมันเปียกน้ำเปียกแฉะอยู่ อ่ะไปต่ออีกจุดนึงทุกคนเห็นละ เข้าไปจะเข้าไป นี่ตรงนี้ได้อยู่เนาะ สวยอยู่นะกอนี้สวยอยู่ สวย สวย อ่า นี่พอเอาง่ายๆเลย อ่ะ ตัดเอารากมันทิ้งไว้นี่ สวยมาก ด้านหลังเขาสวยสวย เนี่ยกำลังใหม่ๆสดๆ หอม อันนี้เป็นช่องามๆเลย หืม ไหนดอกใหญ่เหรอ
ไม่ จับ แว่นตามันฟางอะ
เนี่ยสวย อันนี้เป็นช่อแบบสวยเลยเห็นไหม ได้แล้ว ไปเดี๋ยวเราไปจุดอื่นเนาะ
มีไอ้นี่แว่นตามันฟาง นึกว่างู